เอาละ กิน กิน มาที่เดิมแรกอ่ะ มาที่เดิมแรกอ่ะ ขึ้นมาดิแรกอีก ไม่กลัวอยู่แล้ว เอา ของมันนอกดีกว่า ของมันนอกเรียกว่า ของมันนอก มับ ไม่มีตัวอย่างเนี่ย ไม่มีตัวอย่างแล้วเนี่ยเนาะ เอา ตัวอย่าง ไม่มีตัวอย่าง เอาดิ เอาไล่กินจบข่าว
เข้าพิธี
กิน ยอมแล้วกิน จับกิน1 2โอ้ย แกจะขี่ได้ลวด ขาดคัก
ก็ได้บอกเกมแล้ว
โอ้ยยังหวะเป็นไง เบิ้งไอ้สองเกมจัด
เฮ้ย เกี่ยวไปเลยไปไกลเลย
เอา เกียด เอาพี่
ไม่ได้ดูเลยตายแล้ว
เข้ารถ
ต่อทิ้ง ต่อนู่นต่อตัวนี้เออ
เอา ไอ้เข้า
เดินสามตัวมันก็ได้เข้าออกนะครับ ต่อมันนี่
ตอนนี้โอ้ยอะไรวะ
มานี่
มานี่ มานี่เหรอ ไปไหนอ่ะ
เอามานี่
เอาคุณจะอย่างไหน
มึงจะยางไหน
นี่ไงคุณจะอย่างไหนล่ะ
หมากยางเยอะแยะ
ยางดิ
นู่นเนี่ยหมากยาง
ยาง ยางเอาแล้วเหรอ เข้ากินแล้วเข้ากินแล้วไม่มีมากยาง ย่อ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 เอาดิ เอา เครียดหนักแล้ว
หมากยางเหรอ
วัดแล้วเนี่ย เอาอย่างไหน อย่างที่ กินเนี่ย
เอามึงกินตัวนั้น
อ้าวไม่มีหมัก เอารถเอาดิ ครับจาน เอาอย่างไม่มีเอาดิเอาไหม เอาไหม
เอา
กิน เอาให้กินแล้วบ่เอา เนี่ย โอ้ขาด ไปแล้วมึงอีกตาหนึ่ง
แต่เดี๋ยวว่าสิเก่งคักเก่งแน่ว่าติคุยนี่แม่ฮะ
นี่ได้เสมอแล้วนะ มาหยัง
ว้ายเข้าฮอตตัวเฮ้ย
ว่า
ไปบังเกา
ไปมันก็
ไป
ไปดันไป
ดันไปได้บ่
ดันเข้ามาโลดนะมึงย่านหยังเดี๋ยวนี้เออ
ไปไหนอย่างเดียว เอาต้องเขาฮอดแล้วครับต้องเขา
โอ้ย
ต่อเขาฮอตแหล้วเนาะ
ฮอดแล้วครับ
เข้าฮอตเลยเว้ย
ไม่เขาจะ
เอาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เขากินสองเลยนี่โอ้เบิดเลยเจ๋งบาทนี่เบิดเลยมันยั่งเลยบาทเขาเห็ดบาทนี่
เฮ็ดหยัง
นี่เด้เขาเปิดตะโนเขากินสี่ตัวนั้นก็ฮอดนี่
มึงคืออ่านให้กู มันเอ๊ะกูอาจจะกินไปทั้งพี่ก็ได้นี่
เราอัดอยู่ มันมีปัญหา
กูขอฮอตได้นะ
เขากินได้
กูหักคอฮอตได้อ่ะ
คือบูดไว้เขาสิกินจังใด อุดนี่ดี
กินสองเลย
ไดสองเขากินคืนเนาะ
เอาก็เอา
เออ
ให้สิเอาหำ
กินบัดนี้
อุดไปเนาะบาทเนี่ย
อุดไม่รอด อยากให้มันอุดเหรอ
โอ้ ว่ามีหยัง
ไปเขาห้ามไว้ มันไปได้ตาเดียวหั่นล่ะ
เขาเอาคนนี้ก่อนวะ
เออ
เออ มาละเออมาละเออ
ไป เอามาพี่เอาเบิด
มาพี่
โอ้เขาบางอย่างเขาหลายใช่วะ
เอาเขาไปจอบเลยเหรอ
เออไป ทันอยู่ดอกเออ
เฮ้ยว่าได้นี่หว่าหาเงยลืมแล้ว
เอาลองไหม
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้ยลืมแล้วกู
เปิดออก
ไปพี่
เปิดออก
ไปพี่
เออ
เฮ้ยยัน
เฮ้ยยัง
โง่ก็บอกเขากินเลย
เรากินอีกตัวนึงนี่มึงเบิ่งดีๆแล้วเขากินหันแล้วเลือกกินได้สองทางพุ่น
เอาหัน
โอ
เออ้
ยไปหามึงฉลาดตัว
อ้าว
ฉลาดแท้
เลือโต
เดี๋ยวเอาเงี้ย
เออ
เออแง่น่ะล่ะ
เขากินอีกเด้ตัวหนึ่ง
บ่ได้กินบ่ได้กินเงี้ยเลย
ไม่กินเราไม่กิน
เว้าคือบ่ได้กินจังได
บ่กินตัวนี้
เขาก็ได้กินด้วยกัน
หาจังไรก็ได้
เขากินทั้งพูดเขากิน
เขากินเลย
เขากินสองเฮ้ยหมดเลยหมดยังตาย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  ตายบ่มันก็มันนี่
ได้เขากินสองกะยาเขากินเลยเขากินเขากิน เขากิน เขากินเออเขากินตรงนี้แหละหมากด่างเขามีไง
เอา เอาเลยเอาเลย
เขาสิเขากินตัวใดแค่นั้นแหละ
กินตัวเดียวเลยเขากินเลยนะ
เอา
เรากินสองไง
เขากินสอง
เขากินเก่งกินก้อนบาดนี้เออ
กินก่อน
เสยบ่ปากมาเส้นขนานคู่นี่นะไว้ บ่ซั่นก็ข้ามไปข้ามไปก่อนไปเลย
ข้ามไปดีกว่าว่ะ
เออ ข้ามข้ามหนีหนีนั่นล่ะ
ไหลมานี่มานี่นี่ฮอตจะมาจับตานี่
ฮอตมาตานี่แล้วสิไปใส่เออมานี่มานี่เออหันละ
ให้เรามา
ง่า ยัดเราเลยอะ
ให้มานี่
เข้าไปนี่ครับ
เอาฮอตไปก่อนนะ
เอาไปกิน
เอาฮอตไปก่อน
คนที่จับกินปี้เด้
โอ้ยมึงได้กินขึ้นอยู่ดอกตัวนึงน่ะนะ ตั้งกระยางมาก่อนยางมาก่อน เออ
ใจเย็นเนาะ ต้องพูดไว้หรือเปล่า
ไปอุดไว้บาดเออหันละ เดี๋ยว บังก็บ่ได้หนีกัน หนีครับหนีไปเข้าฮอตผุนเออ ไปเข้าอีกไปเข้าฮอตไว้อย่าไปคิด เอาเลยหำเข้าเลย
เอาฮะเอาขาด้วย
ขาไม่ได้หรอก
ถือสองบ่ถือเขาต้องขามมาฟังนี่ก่อน
ต้องขามต้องขามก่อน ต้องขามก่อน
นี่เขาเข้าเขา
เออฮอตไปพูดตาเดียวกันไว้เออเก่งมาก คะแนนเต็ม10ให้100เลย
เอางัดมาได้
มันใส่วะ
กินแน่
เฮ้ยฮอตหรอ
ฮอต
ฮอต
หอเด้
แล้ว
โอ
นะเอาก็ยังขามมาเด้
้
เอา
กินเลยเนี่ย
บ่ขาม บ่ขาม ไม่
ฮอตขามมาพี่ขามมาพี่ฮอตนั่นตัวนั้นเออขามมาพี่เออนั่นแหละอีกสองบ่
ยังระบาด อะไรเกิดขึ้นในกอไผ่
อาจารย์
อุดอุด
ไว้อย่าไปหาอาวุธเลย
อย่า
สุกให้เรากินเขาหามเราสิใบใส่โอ้บ่ได้
เดี๋ยว เมียมไปหากูดอก
บอกเราที่แหละ
เอาตาม
มึงก็บอกแล้ว
มันไม่ต้องไปหรอก
ขาเลยเดี๋ยวของฮอตลองเบิ่งเหลือจักโต โอ้4-3คือเอา
อุ้ย
เขาฮอตมึงก็ตายเลย คิดอย่างไรเก่ง
มันไม่ต้องไปหน่อยดิ
เอาเสือ แก้เอาแก้เสือ
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วเอาอาจารย์